สวัสดีค่ะ วันนี้นางมารจะมาขอ สอนทำ ต้มยำปลากระพงสูตรลับ ของครัวโก๋เป็ก โดยพระเอกของเราวันนี้คือ น้ำพริกปรุงรสฉบับมาเฟีย ให้ดูส่วนผสมนะคะ มีเครื่องต้มยำตะไคร้ใบมะกรูดข่าเห็ดฟาง และที่ขาดไม่ได้เลยคือจะหอมแดงเผา ผงปรุงรส นมจืด มะนาว น้ำปลา ผักชี พริกแม้วสับละเอียด พริกขี้หนูสวน พริกแห้งเผา เนื้อปลากระพง แล้วที่ขาดไม่ได้เลย ต้องพริกเผาปรุงรสสูตรมาเฟีย ก่อนอื่นค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราใส่เครื่องต้มยำ ให้น้ำเดือดเต็มที่ แล้วเราก็ใส่เนื้อปลา ไม่ต้องคนนะคะ จนกว่าปลาจะสุก เริ่มไฟแรงหน่อย พอปลาสุกแล้ว เราก็ใส่เห็ดค่ะ ด้วยผงปรุงรส คนนิดหน่อย เพื่อโดนเนื้อปลาว่าสุก แล้วหรือยัง ตามด้วยพริกแมวค่ะ สับละเอียด รสจะได้แซ่บๆ ไม่เหม็นคาว ตามด้วยน้ำปลา อย่างดี ขาดไม่ได้ มันต้องแซ่บ ถ้าไม่แซ่บ คือไม่มีน้ำพริกเผาสูตรมาเฟีย เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลากระพงสูตร โก๋เป็ก รสชาติจัดจ้านถึงใจแน่นอน สำหรับวันนี้นางมารไม่ได้มาขายนะคะ แต่มาแจก นางมารมีเกมสนุกสนุกให้เล่น จากคลิปนี้ นางมารพูดคำว่าน้ำพริกเผาไปทั้งหมดกี่ครั้ง ใครตอบถูกห้าสิบท่านแรก ได้รับน้ำพริกเผาปรุงรส ให้ผัวรักผัวหลง ต้องอันนี้เลยค่ะ